กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เป็นต้นมา ลัทธิคอมมิวนิสต์ได้แผ่ขยายอิทธิพลเข้ามาในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีการสู้รบภายในประเทศเพื่อนบ้านของไทย ได้แก่ประเทศเวียดนาม ลาว กัมพูชา พม่า และมาเลเซีย คณะกรรมการนเรศวร ซึ่งรัฐบาลในขณะนั้นจัดตั้งขึ้น เพื่อทำการศึกษาและเตรียมรับสถานการณ์ภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้น ได้ประเมินสถานการณ์ไว้ว่า อีกไม่นานประเทศไทยอาจจะต้องถูกฝ่ายคอมมิวนิสต์เข้าแทรกแซงบ่อนทำลาย และจะต้องประสบปัญหาสงครามนอกแบบ หรือสงครามกองโจรอย่างแน่นอน จึงจำเป็นจะต้องจัดตั้งกองกำลัง และทำการฝึกกำลังคน เพื่อเตรียมรับมือกับสงครามนอกแบบที่จะเกิดขึ้น โดยมีมติให้กรมตำรวจเป็นผู้รับผิดชอบ เตรียมการรับมือกับภัยคุกคามดังกล่าว เนื่องจากประเทศไทยไม่สามารถส่งกำลังทหารเข้าไปปฏิบัติการในเขต ยี่สิบห้า กิโลเมตร จากแนวชายแดนได้ ตามที่ได้มีการตกลงไว้กับฝรั่งเศส ในอนุสัญญาระหว่างสยามกับฝรั่งเศส เพื่อวางระเบียบความเกี่ยวพันระหว่างสยามกับอินโดจีน ลงนามกันณกรุงเทพมหานครเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า จากนโยบายดังกล่าว พลตำรวจโทเผ่าศรียานนท์ อธิบดีกรมตำรวจในสมัยนั้น จึงได้จัดตั้งค่ายฝึกอาวุธพิเศษที่ค่ายเอราวัณ จังหวัดลพบุรี ได้รับการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์ในการฝึก และครูฝึกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ผู้เข้ารับการฝึกอบรมเป็นข้าราชการตำรวจหน่วยต่างๆ ทำการฝึกอบรมในวิชาการรบแบบกองโจร การใช้อาวุธพิเศษ การโดดร่ม ระเบิดทำลาย การก่อวินาศกรรม การข่าว และการฝึกในการต่อสู้ทางยุทธวิธีในรูปแบบต่างๆ โดยมีพันตำรวจเอกเจมส์วิลเลียมแลเป็นหัวหน้าคณะครูฝึก ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม กองบัญชาการตำรวจภูธรชายแดน ได้เสนอกรมตำรวจ ขออนุมัติจัดตั้งเป็นกองบังคับการฝึกพิเศษชั่วคราว โดยใช้ฝ่ายอำนวยการชายแดนเป็นสถานที่ตั้ง และได้แต่งตั้งให้พันตำรวจเอกประเนตรฤทธิรือชัย ยศขณะนั้นเป็นผู้บังคับการฝึกพิเศษชั่วคราว เพื่อทำการฝึกกำลังรบนอกแบบ เพื่อให้มีหน้าที่ในการลาดตระเวนชายแดน ป้องกันการแทรกซึมตามแนวชายแดน ป้องกันปราบปรามการก่อความไม่สงบ และสนับสนุนการปฏิบัติการของกองทัพ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ได้มีประกาศคณะปฏิวัติ ฉบับที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ลงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า ปรับปรุงกองบัญชาการตำรวจภูธรเสียใหม่ และได้จัดตั้งกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนขึ้น กองบังคับการฝึกพิเศษ จึงได้เป็นหน่วยงานในสังกัดกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนอย่างสมบูรณ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้มีการออกพระราชกฤษฎีกาแบ่งส่วนราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เป็นต้นไป โดยกองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ประกอบไปด้วย หนึ่ง กองกำกับการฝ่ายอำนวยการ หนึ่ง ศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจ และกองกำกับการ หนึ่งถึงเก้า กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบังคับการฝึกพิเศษ เดิมตั้งอยู่ที่อาคารกองบังคับการฝึกพิเศษ โดยอยู่ภายในบริเวณกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน เลขที่ หนึ่งสองเจ็ดเก้า ถนนพหลโยธิน แขวงสามเสนใน เขตพญาไท กรุงเทพมหานคร ต่อมาวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ย้ายที่ทำการมาตั้งอยู่ณค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มีภารกิจดังนี้ หนึ่ง บริหารและพัฒนาการศึกษา ตามระเบียบแบบแผนและหลักสูตร ตลอดจนปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร และระบบการเรียนการสอน สอง ผลิตข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ตามความต้องการของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สาม ดำเนินการเกี่ยวกับการฝึกอบรมข้าราชการตำรวจ ในการฝึกพิเศษ การฝึกทบทวน และการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้ในด้านยุทธวิธีตามที่ได้รับมอบหมาย รวมทั้งการฝึกสุนัขตำรวจ สี่ ดำเนินการฝึกอบรมให้กับประชาชน เพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ ห้า ปฏิบัติงานร่วม หรือสนับสนุนการปฏิบัติงานของหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง หรือที่ได้รับมอบหมาย กองบังคับการฝึกพิเศษ กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน มีหน่วยงานขึ้นตรงจำนวน สิบเอ็ด หน่วย ประกอบด้วย หนึ่ง ฝ่ายอำนวยการ กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่อาคารกองบังคับการฝึกพิเศษ ค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี รับผิดชอบด้านการอำนวยการและประสานงาน สนับสนุนหน่วยขึ้นตรงทั้ง สิบ หน่วย สอง กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดนในหลักสูตรพิเศษต่างๆ กองกำกับการหนึ่ง กองบังคับการฝึกพิเศษ มีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตร ยุทธวิธี การต่อสู้ปราบปรามการก่อความไม่สงบ สาม กองกำกับการสอง กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายพญาสุรศรีอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบเอ็ด ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่จังหวัดตราด จนถึงจังหวัดจันทบุรี และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สิบสอง ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทย กัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว กองกำกับการสอง กองบังคับการฝึกพิเศษมีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตรการควบคุมฝูงชน สี่ กองกำกับการสามกองบังคับการฝึกพิเศษตั้งอยู่ที่ค่ายพระยอดเมืองขวางอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีรับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบเอ็ด ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งแต่จังหวัดบุรีรัมย์จนถึงจังหวัดสุรินทร์และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสองที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาตั้งแต่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ จนถึงอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีและรับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยลาว ตั้งแต่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีจนถึงอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญ กองกำกับการสามกองบังคับการฝึกพิเศษมีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตร อาวุธประจำหน่วยรถเกราะ วี หนึ่งห้าศูนย์ เครื่องยิงลูกระเบิดขนาด แปดสิบเอ็ด มม และปืนกลขนาด เก้าสิบสาม
แตะเบาๆยิง
ห้า กองกำกับการสี่กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายเสนีรณยุทธอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสามที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยลาวตั้งแต่จังหวัดนครพนมจนถึงจังหวัดมุกดาหาร และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสี่ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยลาวตั้งแต่จังหวัดบึงกาฬจนถึงจังหวัดเลย กองกำกับการสี่กองบังคับการฝึกพิเศษมีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตรงานมวลชนสัมพันธ์ หก กองกำกับการห้ากองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายนเรศวรมหาราชอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสอง มีความรับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยลาวตั้งแต่จังหวัดน่าน จังหวัดพะเยา จนถึงบ้านศพรวก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย และรับผิดชอบแนวชายแดนไทยพม่า ตั้งแต่บ้านศพรวก อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย จนถึงอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยพม่า ตั้งแต่จังหวัดเชียงใหม่ จนถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน กองกำกับการ ห้า กองบังคับการฝึกพิเศษ มีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตร การป้องกันปราบปรามยาเสพติดให้โทษ เจ็ด กองกำกับการ หก กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายรามคำแหงมหาราช อำเภอเมืองเก่า จังหวัดสุโขทัย รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบเอ็ด ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยลาว ตั้งแต่จังหวัดพิษณุโลก จนถึงจังหวัดอุตรดิตถ์ และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสี่ ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยพม่า ในพื้นที่จังหวัดตาก กองกำกับการ หก กองบังคับการฝึกพิเศษ มีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตร การช่วยเหลือผู้ประสบภัย แปด กองกำกับการ เจ็ด กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายศรียานนท์ อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยพม่า ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรี จนถึงจังหวัดราชบุรี และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสี่ ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยพม่า ตั้งแต่จังหวัดเพชรบุรี จนถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ กองกำกับการ เจ็ด กองบังคับการฝึกพิเศษ มีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตร ยุทธวิธีตำรวจ เรื่องการตั้งจุดตรวจ จุดสกัด และยุทธวิธีตำรวจ เรื่องการต่อสู้ป้องกันตัว เก้า กองกำกับการ แปด กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายศรีนครินทรา อำเภอทุ่งสง จังหวัดนครศรีธรรมราช รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบเอ็ด ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยพม่า ตั้งแต่อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร จนถึงจังหวัดระนอง รวมถึงการกระทำความผิดตามแนวชายทะเล จังหวัดชุมพร และจังหวัดระนอง และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสอง ที่รับผิดชอบการกระทำความผิด ตามแนวชายทะเล จังหวัดนครศรีธรรมราช จังหวัดพังงา จังหวัดกระบี่ และจังหวัดภูเก็ต กองกำกับการ แปด กองบังคับการฝึกพิเศษ มีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตร การช่วยเหลือผู้ประสบภัย สิบ กองกำกับการเก้า กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายท่านมุก อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา รับผิดชอบการฝึกให้กับตำรวจตระเวนชายแดน สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ตั้งแต่จังหวัดสตูลจนถึงจังหวัดสงขลา รวมถึงการกระทำความผิดตามแนวชายทะเล จังหวัดสตูล และจังหวัดสงขลา และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ ที่รับผิดชอบตามแนวชายแดนไทยมาเลเซีย ตั้งแต่จังหวัดยะลา จนถึงจังหวัดนราธิวาส รวมถึงการกระทำความผิดตามแนวชายทะเล จังหวัดปัตตานี และจังหวัดนราธิวาส กองกำกับการเก้า กองบังคับการฝึกพิเศษ มีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกหลักสูตร จักรยานยนต์ทางยุทธวิธี สิบเอ็ด ศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจ กองบังคับการฝึกพิเศษ ตั้งอยู่ที่ค่ายพระรามหก อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจ กองบังคับการฝึกพิเศษ มีความชำนาญเฉพาะด้านในการฝึกสุนัขตำรวจ เพื่อตอบสนองภารกิจต่างๆ ได้แก่สุนัขสะกดรอย สุนัขลาดตระเวน สุนัขตรวจค้นยาเสพติด สุนัขตรวจค้นวัตถุระเบิด สุนัขตรวจค้นทุ่นระเบิดและอุโมงค์ ทั้งนี้กองบังคับการฝึกพิเศษ มุ่งมั่นที่จะปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เพื่อเสริมสร้างศักยภาพให้กับตำรวจตระเวนชายแดน ภายใต้วิสัยทัศน์ เป็นหน่วยผลิตและฝึกให้เป็นตำรวจมืออาชีพได้มาตรฐานสากล